มาดูนะครับเนี่ย ไอ้ที่เราติด ไอ้ฝาครอบนะฮะแล้วตอนนี้พอเราลอกออกมานะฮะกาวสองหน้ามันจะติดอย่างเงี้ยเนี่ยมันเอาไม่ออกครับผม ต้องใช้ ไอ้น้ำมันสนนะฮะน้ำมันสนน่ะ จะใช้ทินเนอร์ฮะเดี๋ยว มันจะกัดสีอะ มันจะใช้น้ำมันสนอย่างเงี้ย แล้วก็ซับเงี้ย นะ ซับงี้นะฮะเนี่ย โอเคซับอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย ซับทีน้อยฮะใจเย็นนะพวกนี้ ใจเย็น เนี่ยซับอย่างเงี้ย ซับไปเรื่อย ถูไปเรื่อย เดี๋ยวให้น้ำมันสนมันซึมก่อนนะเราจะขูดออก เนี่ยพอน้ำมันสนมันซึมอย่างนี้นะเนี่ย เราก็ใช้ เกียงพลาสติกอะสิบบาทซื้อมาสิบบาทเอามาขูดออก เนี่ย ขูดออกเนี่ยเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันจะออกง่ายครับผมเนี่ย ขูดออกเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ซับใหม่ฮะ ซับใหม่อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวคอยดูนะฮะ ซับเนี้ย ใจเย็นนะฮะต้องใจเย็น มันลดราคาแพงต้องทนุถนอมหน่อยฮะ ยังไงฮะ เนี่ย เนี่ยให้น้ำมันมันซึมนะฮะ ให้น้ำมันมันซึม เนี่ย น้ำมันสนนะฮะมันซึมไม่ใช่เบนซินนะน้ำมันสนเท่านั้นนะ ถ้าเบนซินมันจะกัดสีฮะผมบางครั้งต้องขอบอะไรสีมันบอบบางนิดนึง ครับผม เนี่ย อ่าแล้วเราก็เอาเปียงตัวนี้ด้านไหนก็ได้ด้านไหนก็ได้ ขูด เนี่ยเนี่ยมันจะออกเห็นไหม เนี่ย เนี่ยเนี่ย จะออกเงี้ย เนี่ยมันจะออกง่ายมากครับผมแล้วก็น้ำมันสนเช็ดต่อ เนี่ย เราก็ค่อยทำไปฮะเนี่ย ใจเย็น ต้องใช้วิธีนี้ฮะ ใจเย็น เรากดไปเรื่อยฮะ เนี่ยขูดเบาๆฮะอย่าไปขูดแรงนะ อืม มันก็เช็ดครับผม น้ำมันสนเช็ดไม่เป็นไรฮะแต่อย่าใช้เบนซิน นี่ฮะเห็นไหม กาวหมดแล้วตรงนี้กาวหมดแล้ว เนี่ยจุดอื่นเราก็ทำลักษณะเดียวกันท่านนะ ซับไปเรื่อยอย่างเงี้ย แล้ว ขัดเทียนิดเทียนิด ครับผม ซับไปเงี้ย ซับไปเรื่อย มันจะออกอย่างเงี้ย แล้วขูดเบาๆไม่ต้องขูดแรง แล้วก็ซับอีกฮะ น้ำมันสนซับไปเรื่อย ใช้น้ำมันสนซับไปฮะ มันติดไม่ได้นะ อันตรายมากเลย เดี๋ยวมันโดนตรง ส่วนสีบอบบางสีจะลอกหมดฮะ เนี่ยมันจะออกเป็นแผ่นยังไงฮะ เนี่ย อืม เราก็เช็ดอีก จะเป็นลักษณะนี้เนี่ยฮะผมเช็ดตรงนี้แล้วเนี่ยตรงนี้ นี่เราผมเช็ดแล้วเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ย เราผมขัดออกมาให้ลอกออกมาครับผม จะเป็นลักษณะนี้ฮะถ้าเช็ดออกมาเรียบร้อยแล้วจะเป็นลักษณะนี้ แล้วขัด เช็ดให้ เช็ดด้วยน้ำมันสนนะฮะ จะเป็นลักษณะนี้ฮะ อุ้ย นี่ ฝุ่นที่เราเช็ดมา จะเป็นลักษณะนี้ฮะเนี่ย มันจะมีคราบรอยกาวเก่าเดี๋ยวเราก็ใช้พวกไอ้ ครีมขัดมาขัดฮะมันก็หายแล้วฮะ นะครับประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผม